รอบนี้ก็มาถึงกาฬสินธุ์นะครับ ท่าคันโท คันแรกของรอบนะครับ อยู่บ้านอิหยังเย้ บ้านกุดขอนแก่นนะครับเด้อ นะครับ ที่แรกก็ว่าสิไปฝั่งสามชัยก่อนนะครับ ก็เลยมันใกล้ทางนี้ก่อน ก็สินำทางนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สิขึ้นไปสามชัย เพราะก็บ่ไกลปานนะครับ แถวๆโรงงานน้ำตาล ไอ้อิหยังอะ หนองแซงนะครับ นั่นละ สองคันเลย MU กับ 550 นะครับ สามคันกับผานตัวหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินนะครับ รถใหม่นะครับ ได้ 20 กว่าชั่วโมงอยู่เด้อพี่น้อง คันนี้ กาฬสินธุ์นะครับ โอ้ ซ้ำโฆษณาให้คูโบต้าเลยเนาะเฮาเนาะ <laughs> มาตรฐานนี่เลีย ส่วนมากก็ติดคูโบต้านั่นหลายนะครับ เพราะคูโบต้าเพิ่นมาติดตลาดในประเทศไทยหลายครับ นอกนั้นก็เป็นจอห์นเดียร์ นิวฮอลแลนด์แน่ อิซากินะครับ นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าก็บ่หลายส่ำคูโบต้าเฮาดอก แต่ว่าเฮาก็ติดได้ทุกรุ่นนะครับ นอกสถานที่พี่น้องเฮาได้เบิดนะครับ บ่ว่าแต่สิเป็นรุ่นใดนะครับ กระบอกเดียว สองกระบอก คีบ แนวยก แนวตักนะครับ จัดให้ได้เบิดนะครับพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องลำบาก ต้องเอาเข็นรถไปอู่นะครับ บางครั้งอู่อยู่ไกลๆจั่งซี้ก็เหมารถเหมาลากันไปก็เบิดหลายบาทคือเก่าล่ะครับ หรือว่าทางอู่มาแก่เอาก็เมื่อยคือเก่านะครับ สู้ดีเฮามาติดจั่งซี้น่ะง่ายกว่าหลายนะครับพี่น้อง สีน้ำเงินนะครับผม บ้านกุดขอนแก่นนะครับผม อำเภอท่าคันโทนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เขตชายแดนบ่นะครับ ตัวนี้ เขาจะมาติดตามชมกันนะครับพี่น้อง ผ้าอัน เจ้า MU เพิ่นสั่ง 30 ผืน ผ้า แม่นๆ สั่งเจ้าเดียวพี่น้อง แต่ว่าลูกค้าเก่าสั่งเป็น 10 ผืนนะครับ ก็เพิ่นก็เลยสั่งมาเพิ่มอีก 10 ผืนนะครับ ลูกค้าเก่าหว่าง 2 อาทิตย์แล้วล่ะครับผม อยู่แถวๆหนองแซงพุ้นล่ะ เพิ่นสั่งมาเพิ่มนะครับ บ้านเดียวกัน เพิ่นเบิ่งตัวอย่างกันนะครับ เพิ่นก็โทรสั่งผมเลยนะครับ โอเคนะครับผม เพิ่นลงมาเบิดนะ พอดี อันนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับ ทั้งหมดสามคันนะครับพี่น้อง ตัวนี้ ผานขุดมันน้ำมันนะครับ บ่ทันติดสติกเกอร์นะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ MU แล้วก็ 50 แรงสีส้ม แล้วก็ผานขุดมันสีส้มตัวหนึ่งนะครับ ของ 50 แรงนะครับ ก็เรียบร้อยนะพี่น้องเด้อนะครับ ลองระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับผม ตัวนี้ สีน้ำเงินนะครับผม บ้านกุดขอนแก่นนะครับผม อำเภอท่าคันโทนะครับผม จังหวัดอุดร กาฬสินธุ์พี่น้องนะครับ ตัวนี้ งามนะครับ ลองไปดันพี่น้องไปครับดู ทุกอย่างปกตินะครับ ตัวนี้แบบปลดอัตโนมัตินะครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวดีดผ้าเสริมก็สั่งได้นะครับ ตัวดีดผ้านะครับ ตัวละ 1,500 ถึง 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวดีดผ้านะครับ ปลดอัตโนมัตินะครับ สดชื่น เดี๋ยวลองไปลองเบิ่งนำ นะครับ อ๋อ นะครับ ใส่ผานเลย เดี๋ยวใส่ผานนะครับพี่น้อง เพราะเพิ่นสั่งผานตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ สวยๆ นะครับ 50 แรงนะครับ ขุดขอนแก่นนะครับ เวียงหัวขึ้นสูงก็ได้ เอาผาน เอาผาน คือบ่ใส่ผาน ผาน ผานเด้อ ใส่ให้เราแหม โอ้ย ผานตัวหนึ่งนะครับ 13,000 บาท หรือ 12,500 บาทนะครับ ถ้าผู้ใดเอาเครื่องมันนำนะครับ งามนะครับ กะตัวนี้กะหมื่น เพิ่นเอาเครื่องยกมันนำกะ 12,500 บาทนะครับพี่น้อง นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ รุ่นใหญ่ก็มี รุ่นน้อยก็มีนะครับ รุ่นนี้ก็ที่ประมาณ 32 แรงก็ใส่ได้นะครับผม
ยก ยก
อวย อวย ยกอวยเอา
ยกเลย ยก
ดึง ดึง ดันมาข้างหน้า
มาอีก มาอีก
ใส่อันนั้นมัน ผ่านใบ 24 พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ตัวนั้นแล้วปรับลงล่างดึงขึ้นนั่นน่ะ มัน
ไหนวะ
เดินหน้า เดินหน้า ตัวเชิญเดินหน้า หมุนตัวนี้ขึ้นอีกนี่ อีก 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 โอเค ไป ไปที่นี่ เอาออกไป ดึงขึ้น เนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้นะพี่น้อง นะครับ ดึงหางขึ้นไป เดินไปนะ ไป นะครับ เดี๋ยวเราไป ฮ้อน โอ้ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะไปถอนมันมื้ออื่นเลยนะครับ เดี๋ยวปรับไว้ให้พร้อม โอเคพี่น้องเนาะ บัดทีนี้จั่งไปพ้อกันนะครับ คันที่สองนะครับผม กันต่อเลยนะครับ